นั่นนั่นเห็นบ่ผู้เขาแข็งแรงเขาสิได้กินขนมนั่นเห็นบ่ นั่นโอ้โอ้โอ้ตีงหนูเว้ยอ้าวเห็นเขากินขนมเว้ย เห็นเขากินขนมอยากเลยเด้บาดนี่
กินดีว่ากินดีว่า
อยากเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเอายวงออกให้นี่คือยวงใส่ ข้อเวลาเพิ่นก้ม เกินไปเฮาก็ เที่ยวเบิ่ง ขอปลดออก ไปกินขนมลูกไปกินขนมไป กินขนมไป
กินดีว่าเนี่ยอะอะ
นั่นมื่นตาแล้วนั่นนั่น เฮ้ยกินขนมกินขนม กินขนมเอาให้กินเบิ่งเฒ่า
กินดีว่า
เฮ้ยกินกินขนมกินขนมแม่นั่น
อืมอ่ะ อืมอ่ะ
<laughs> คนก็มากินนำกัน
อืม
<laughs> อากินนมอิ่มหมดจากเฒ่ามื้อเช้านี่
อืมกินขนมลูก
นี่คือวันที่สามเนาะครับเนาะ
อ่ะอ่ะ บ่กินละ
เริ่มเป็นตอนกลางคืน
ชอบ
วันที่สาม
มิ้นบอกอัน
เอาให้หมาตัวนั้นกิน
แต่ เขาจะกิน อ้าวคนบ่ได้เอาให้มันกินเด่น
สูดตูดกระสอบมึงให้ตูดกระสอบตูดกระสอบให้มันแน่
ดูด้วยค่ะ
ตูดไปตูดมานะตูดกระสอบบ่มันตูดใหม่ โอ้ยตูด จับ
มันนะ
<laughs> มันบ่หนักแล้วเดี๋ยวจะไปจับตูดจังซั่นติจับสุกเอาสไลด์ไปนำใหม่นั่นบ่จักบ่สไลด์บ่ เออ โอ้ยเขาบ่เป็นซ้ำว่านี่บ่มุมพอเนาะบักหลาเนาะ อ่ารู้สึกว่าไข้ขึ้นคือสิบ่ตายดอกพี่น้อง คิดว่า ผู้ที่ฮักหมาเนาะครับเนาะผู้ที่ฮักสัตว์ผู้ที่ฮักฮัก ฮักเพื่อนมนุษย์โอ้ยเพื่อนร่วมโลกที่เกิดมานำกัน ความเมตตาสงสารกันน่ะตีงคอได้นะครับ
ขา
ตีหูเบิ่งตีหูเบิ่งลูกไป ตีงนี่เป็นหยังล่ะ อืม
ขามันอ่อน นี่กินกูก่อนซื้อแค่เขามากินเพื่อตีเพื่อเดินอีกจ้ะ
อ้าว นั่นก็เป็นอีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อแต่ว่าเป็นลูกลูก ลูกหมาตัวที่มันเสียชีวิตไปนี่แหละครับ หมาจรจัดมาคือกันแม่มัน รวมแล้วหมาจรจัดที่มาอยู่นำผมนี่ มีถึงเฒ่า เฒ่าแล้วก็มีจังมา มีถึงหนุ่มมีถึงน้อยนี่ก็คือตัวบำบัดอยู่นี่คือมาแต่น้อย ม่วนนั้นก็ประมาณเฒ่ามีอายุแล้วก็มาอยู่กับผม ตายไปแล้วหาบ่เฮ้ย ม่วนที่จรจัดแก่ๆมาหาตัวม่วนที่เฒ่ามาหาตัวตายไปแล้ว เพิ่นก็ได้ลูกให้ ใครแน่บ่ได้ลูกหลาย ได้ลูกสองโตปีละโต ม่วนที่เพิ่นตายนั่นที่ม่วนนั่นเป็นหมาเถิก หมาแม่ก็มีตัวหนึ่งแต่บ่ได้ลูก ก็เลยบ่แพร่พันธุ์มากเกินไป มีแต่จรจัดนี่ละมา เดี๋ยวจักหน่อยพอเอาเศร้าลูก เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับนะ สิให้ รายงานคืบหน้าว่า สุดท้ายสิเป็นจั่งใดสิฟื้นหรือสิเสียชีวิตเนาะครับเนาะผู้ใดรู้ว่ามันเป็นหยังก็บอกเอา มียาดีก็บอกกันมาเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม